หลายหลายหน่อไม้ พุ้นน่ะ กำลังขึ้นหลาย จักเอาจักรยานมาเนี่ย เอาเมือหมดบ่น้อบัดนี้ หลายหาย ยาวไปยาวพุ้น เป็นยาวไปยาวพุ้น ได้อยู่ ปลายๆ มันกินได้อยู่ ออกแน่มันสิหก หกหลาย สวนยายสมศรี ลาวย้านมันหก ลาวบอกมาเอาไปเลย หน่อไม้ มื้อนี้ได้ไป 20 หน่อได้บ่บุ เกือบ 20 พู้นล่ะ หลายคัก อันนี้ยังบ่เอาได้นี่ จักหน่อยใหญ่ส่ำขาแล้ว แต่มันใหญ่ก่อน แต่ซุมมื้อนี้ก็สิเอาไปบ่ไหวแล้วนี่ หน่อไม้ใหญ่